คุณผู้ชมคะช่วงที่สองของวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะเช่นเคยอยู่กับอาจารย์หัตถาเลขจิตผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ของลายเซ็นค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ครับ
เฟรมครับสวัสดีคุณฟุกครับพบกันอีกแล้วครับ
ค่ะ นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
หลายๆคนรอคอยบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงวันพฤหัสเพราะว่าคราวที่แล้วเราค้างไว้สองท่าน
เออ ถูกต้องแล้วนะ
ใช่แล้ว
อืม
ครับ
ครับคราวที่แล้วเนี่ยเราทายไปเออเราพูดถึงสองท่านแล้ววัน
ค่ะ
ใช่
นี้เหลือก็คือเอ่อ
ลายเซ็น
ดินน้ำไปแล้วเหลือลมไฟ
ลมไฟ
สองธาตุเลยครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
ให้อาจารย์พูดถึงลมก่อนละกัน
ลมก่อน
อ่าท่านลมกันท่านผู้ชมมาชมกันนะครับว่าทิศทางเรื่องของธุรกิจต่างๆบางครั้งเนี่ยเราวางแผนไว้แต่ไปได้ตามความคิดตามเจตนาแล้วก็มีลักษณะลายเซ็นที่ดีที่จะส่งเสริมท่านเสริมความมั่นใจที่เกิดขึ้นแต่เน้นนะฮะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลลายเซ็นลักษณะธาตุลมคือใช้ส่วนของสระวรรณยุกต์ด้านบนให้โดดเด่นที่สุด
อืม
ครับ
ค่ะ
หรือการใช้ขีดกำกับเรื่องของเส้นทางส่วนบนสุดของลายเซ็นจะเห็นนะครับขีดนั้นเป็น
อืม
อืม
ขีดกำกับเรื่องของทิศทางเราก็จะได้มีทิศทางความคล่องตัวเกิดขึ้นมันเป็นความเชื่อนะฮะแต่ลองใช้ดู
อ่
นี่คือหนึ่ง
ค่ะ
า
รูปลักษณ์ลายเซ็นครับ
อ่านี่ลมอ่าไฟไฟ
ครับผม อ่าไฟบ้างครับอาจารย์
มาไฟนะครับนะธาตุไฟเนี่ยนะฮะเราเน้นหนักตรงกลางลายเซ็นคล้ายๆกับว่าตัว
ค่ะ
ดับเบิลยู หรือตัว เอ็ม ก็ได้นะครับ
อืม
อืม
อยู่ตรงกลางลายเซ็นไอ้ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นความผสมผสานเรื่องของสภาวะความเป็นผู้นำบางคนมีสตังค์แล้วนำคนอื่นไม่ได้
ค่ะ อ๋
เออนี่สำคัญนะอาจารย์
เหมือนคุณเหมือนคุณฟุกอะนำคนอื่นไม่ค่อยได้หรอก
อ
สองอย่างเลยอาจารย์ทั้งไม่มีตังค์ทั้งนำคนอื่นไม่ได้
เสียตังค์ให้คนอื่นหมด นะครับแต่สิ่งนี้ก็คือมันเป็นส่วนตัวส่วนตัวเราก็คงจะต้องมีการแก้ไขนะฮะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
โดยเฉพาะส่วนกลางลายเซ็นนะครับควรจะต้องใช้ความเป็นผู้นำด้วยเซ็นแบบลักษณะมีธาตุไฟอยู่
อืม
อ่
กลางลายเซ็นครับ
ค่ะ
า
อืม
อ่าแล้วก็สัปดาห์นี้อย่างที่เราบอกไว้
อืม
ครับผม
นะคะตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาว่าผู้ชมทางบ้านส่งลาย
ใช่คุณเปรม
ส่งมาแล้วนี่ฮะ
เซ็นมา
นี่นะ
คุณจันตราที่เราเลือกมา
คุณจันตรานะฮะ
อาจารย์วิเคราะห์หน่อยค่ะ
ครับ
รูปลักษณะลายเซ็นของคุณจันตราเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าคุณจันตรานะเว้นช่วงเว้นวรรคเรื่องลายเซ็น
ครับ
แน่นอนเขาเป็นมีเป็นคนที่มีโครงการมีโปรเจกต์เยอะแต่สุดท้ายทำไม่ได้เหมือนวาดวิมานในฝันเยอะแต่สุดท้ายตัวเองนะก็จะติดแป๊กเพราะว่าอะไรหาบริวารยาก
อ้าว อ๋
อย่างที่บอกไงอย่างที่บอ
อืม
อ
กว่าธาตุน้ำหายไป
อ่
ฉะนั้นผ
ค่ะ
า
มก็จะออกแบบเรื่องธาตุน้ำส่งเสริมให้กับคุณจันตราเพื่อจะส่งเสริมในทิศทางเรื่องการงานที่คุณมีอยู่แล้วกลับเพื่อนไปไม่ค่อยได้
ครับ อ
อ่า
นี่อืยากได้ใช่ไหมครับคุณฟุก
ม อยากได้
ไม่ให้นะครับให้คุณตาก่อน
ให้คุณผู้
<laughs> เนี่ย
ให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับผมจะเปลี่ยนนะ
ชมทางบ้านก่อน
เป็นไงท่านผู้ชมนี่ขนาด
นี่
ครับ
ผมยังไม่ได้เดี๋ยวดูอาจารย์แก้ลายเซ็นของคุณจันตราให้นะ
ครับ อะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นี่ฮะ นี่ครับคุณจันตรานี่คือ
นี่ฮะ
ที่บอกนะฮะผมจะใช้ลายเซ็นนะฮะให้มีความหนุนด้วยธาตุสีคือธาตุดินแล้วก็ส่วนที่เป็นธาตุไฟตรงกลางลายเซ็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ธาตุน้ำที่มาผสมผสานระหว่างลายเซ็นเนี้ยเวลาไปใช้แล้วนิติกรรมสัญญาต่างๆธุรกรรมต่างๆจะได้มีความลื่นไหล
เออ
อืม
นั้นลายเซ็นที่ดีก็ต้องมีการเสริมในธาตุทั้งสี่โดยเฉพาะธาตุน้ำของคุณจันตราครับ
อืม ครับ อืม
อ๋
โอ
นี่แหละฮะ
้
อ
นี่นะฮะ
นะครับ
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะส่งชื่อหรือว่าลายเซ็นมาให้อาจารย์ดูเนี่ยเขาต้องบอกมาด้วยไหมคะว่าทำอาชีพอะไรหรือว่าอยากจะส่งเสริมทางด้านไหนอาจารย์
ครับ อ่า ก็เพียงแค่บอกชื่อนะฮะชื่อเปลี่ยนมาหรือไม่เปลี่ยนไม่มีปัญหาชื่ออาชีพอายุ
ค่ะ อืม
ส่งกันเข้ามาวันเดือนปีเกิดไม่ต้องใช้แต่สามารถวิเคราะห์ได้ในรายการของเราเฉพาะ
อ๋อ
โอ้โห
ที่นี่ดีดีอย่างเดียวครับ
เอ
นี่ไง
อเรื่องดีๆ
เพราะฉะนั้น
ครับ
รายวัน
ห้ามพลาดเลยนะครับทุกผู้ชมครับแค่
ใช่แล้ว
สอง วันอาจารย์มา สอง วันนะฮะวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณสามารถส่งลายเซ็นแล้วก็ชื่อของคุณเนี่ยผ่านชื่อเด่นลายเซ็นดัง
ครับ
Facebook Fanpage นะครับเข้าไปส่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะคัดเลือกนะครับ
อืม
ครับ
ชื่อมานะลายเซ็นมาแล้ววิเคราะห์ในรายการเลยว่า
ค่ะ อืม
ลายเซ็นนี้ดีอย่างไรต้องแก้ยังไง เดี๋ยวมาแก้ให้ดูในรายการได้เลยครับ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ อย่างที่เฟรมบอกไว้ว่าตอนแรกหลาย ๆ คนอาจจะอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่
ใช่
ใช่
อาจารย์บอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันทำให้เราจิตใจดีขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ครับ
ถ้าเราแบบเออ
ใช่
มันเป็นความคิดของเราเองว่าแบบมันอาจจะดีขึ้น
ครับ
อ่า
มันก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาได้
คือเรียนทราบว่าศาสตร์ร้ายไม่ทำลายคนดีตราบใดที่คนเป็นคนดีคิดดีทำดีมีศีลและธรรมโอ้โหสบายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าลายเซ็นเนี้ยจะคู่กับนักธุรกิจบางคนไม่มั่นใจครับ
ค่ะ
อืม
เซ็นไปแล้วเอ๊ะทำไมติดขัดเช็คเด้งตลอดนะฮะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของลายเซ็นหรือเปล่าแต่คุณก็ต้องติดตามว่าหลักการและเหตุผลนะเรื่องของการศึกษาลายเซ็นเนี้ยสำคัญลายเซ็นธาตุดินเสริมอะไรเสริมเรื่องของการเงินนะฮะตรงกลางลายเซ็นนะฮะก็จะเป็นเรื่องของธาตุไฟตรงนี้นะฮะเขาเปรียบเสมือนเรื่องของอะไรฮะของเรื่องของความเป็นผู้นำส่วนท้ายปลายลายเซ็นที่บอกว่าขยับปรับเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำขีดเนี่ยจะเป็นขีดผสมผสานนะฮะจะทำให้มีความลื่นไหลมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ธาตุที่เป็น
อืม
ตรงนี้นะฮะก็คือธาตุที่เป็นธาตุลมซึ่งบางคนก็ต้องใช้แต่บางคนไม่ต้องใช้เพราะว่าอันเนี้ยทำงานอยู่กับที่ดีแล้วเพียงแต่ว่ามีกิจการเสริมมาเติมเต็มสักนิดหนึ่งคุณจันตราก็จะมีความเคลื่อนไหว
ค่ะ อ๋อ
ในธุรกิจต่างๆไปได้ดี
อาจารย์อันนี้คำถามเนี่ยต้องบอกว่าผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยลายเซ็นต้องต่างกันมากน้อย
ครับ อืม ครับ ต้องต่างกันเลยครับเหมือนหน้าตาคู่แฝดเกิดพร้อมกันวันเดือนปีเกิดใกล้เคียงกันแต่ทำไมชีวิตเขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยบางคนเป็นมหาเศรษฐีคู่แฝดคนพี่แต่คนน้องเนี่ยกลับว่าโอ้โหนะฮะรักษาการป่วยเจ็บตัวเองตลอดเพราะ
อืม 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 ครับ
อืม
เหตุต้นผลกรรมอันนี้คือส่วนสำคัญ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วลายเซ็นเนี่ยที่จะมีความสมบูรณ์ที่สุดก็คือให้ครบทั้งสามสิบสองประการจะได้เป็นความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟประกอบเป็นอาการทั้งสามสิบสองนั่นเองครับ
อืม
คือต้องสมดุลกัน
อ๋อ
อ่าครับ
ค่ะ
นะครับบางคนจะเด่นธาตุไฟอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่
อืม
นะครับจะเด่นเรื่องน้ำอย่างเดียวก็ไม่ได้
แล้วแต่อาชีพ
อืม
เออแล้วแต่อาชีพด้วยอ๋
อ๋อถ้าอยากจะ
ครับ
อ
ให้ในลายเซ็นหนึ่งมีครบทุกธาตุ
อืม ครับ
ก็ได้ไหมคะ
ได้ครับนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเรื่องอักษรให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
อักษรแต่ละกลุ่มนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะอย่างที่จะยกตัวอย่างตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าลายเซ็นแต่ละกลุ่มแต่ละคณะก็จะมีอาชีพที่บ่งบอกและความแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับอืมฮะครับ
ไหนขออักษร อ่า นี
อ่านี่
อ่านี่ลายเซ็น
่
อย่างธาตุดินอาจารย์
ธาตุดิน ครับธาตุดินอย่างของเราธาตุอะไรฮะ
ของผมธาตุดินเลยขอไข่ขจรชัย
อ่าธาตุดินเอานิสัยธาตุดินก่อนธาตุดินเป็นคนที่คล่องตัวนะฮะคล่องตัวมากแล้วก็ alert นะฮะคืออยู่ที่ไหนแล้วทำอยู่ไม่เป็นที่นะครับนะฮะ
ครับ
ค่ะ
บางครั้งอยู่ที่คอนโดอีกแป๊บเดียวอยู่ที่คอนโดคนอื่นเขาแล้ว
อุ๊ย
นะฮะแล้วเป็นคนที่โอ้โหรักง่ายนายเร็วบอกรักด้วยสายตาได้ไวมาก
เออ
โอ้โห
โอ้ย
นิสัยใครก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเทปนี้ออกไปบ้านแตก
ครับ
<laughs> มีบ้านแตก
เอาเอาอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่
อันนี้คือยังไม่บอกเรื่องลายเซ็นก่อนที่เกิดขึ้นนี่คือชื่อแต่ละท่านก็ต้องมีปรากฏอยู่นะแล้วธาตุดินเนี่ยยังบอกว่าเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อยได้เก่งมากนะฮะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
รู้จักเรื่องของการวางแผนทุกอย่างยกเว้นเรื่องของตัวเอง เยอะมาก
อันนี้แม่น
นะ
อันนี้อาจารย์จริง จริงจริงจริงนี่ของจริงเป็นเป็นเลย
เป็นอย่างนั้นไหมครับคุณฟุกครับ คุณฟุกชื่ออะไรฮะจริง
เป็น
อ่าขจรชัยครับ
ขจรชัย
ๆอ๋อนะฮะ
ขจรชัยมีขอ
นะครับ
ขอ
ไข่มี
เนี่ย
ไข่อ่า
ชอช้าง
แสดงว่าเนี่ย
นี่
นักบริหารนักปกครอง ถ้าเป็นข้าราชการนะแสดงว่าย้ายมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
โอ้โห
ย้ายจริงๆนะฮะเป็นคนย้ายเปลี่ยนแปลงนะฮะนั่นหมายถึงว่าบุคคลที่นะเป็นนักเลง
อ่า
ครับ
ค่ะ
เขานักเลงเขาไม่ใช่นักเลงหัวไม้นะฮะแต่เป็นนักเลงหัวหมอ
อ่า เออ
รู้กฎหมายทุกอย่างขับรถเร็วทุกเรื่อง
ครับ
แต่ตัวเองนะฮะเวลาอ่อนล้าโรยแรงด้วยความรักโอ้บ่อยมาก
โอ
อื้
โอ้ประมาณนั้นเลยใช่ไหมฮะแพ้ความรักครับ
ม แหม แหม แหม
นี่คนนิสัยธาตุดิน
อ่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ยิ่งคุยกับอาจารย์ยิ่งใจไม่ค่อยดี
โอ้โหไม่ค่อยดีนะ
ก็ ก็ดูแค่ขจรชัยสลิตาไม่ต้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวสริตาสัปดาห์หน้าวัน
ใช่
อังคารหน้า
เอา
ครับ
เดี๋ยวมาดูสริตาหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เหรอ
ครับ
โอเค
นะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราหมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมนะคะ ติดตามเรื่องดีรายวันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนรวมถึงทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย